สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Day รันเวย์สุขภาพพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมงทางช่อง เก้า MCOT HD คุณผู้ชมครับ ถ้าใครยังจำได้อยู่เมื่อเร็วๆนี้ รายการของเรานำเรื่องราวของเด็กฟันผุมาพูดกัน เป็นที่ฮือฮามากครับหมอบิว วันนี้เราจะสาธิตให้ดูกันจะๆเลยว่าแปรงฟันอย่างไรให้ถูกวิธี
ใช่ครับอาจารย์สง่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอบิวครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ต้องบอกว่าปัญหาเรื่องของการแปรงฟันในเด็กเนี่ยก็เป็นปัญหาที่บางคนต้องมาจับลูกล็อกคอกันนะฮะ
อืม
แล้วก็จับปล้ำกันแปรงฟันเช้าแปรงฟันเย็น วันนี้จะมีคุณหมอมาสาธิตการแปรงฟันในเด็กให้ดูนะครับ คุณผู้ชมยังสามารถรับชมรายการของเรานะครับ ผ่านทาง Facebook Live เก้า MCOT ได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะร่วมกิจกรรมในการรับเสื้อลมหายใจเดียวกัน กฎกติกาเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ร่วมถามคำถามสุขภาพในรายการ Healthy Day รันเวย์ สุขภาพ พร้อมแชร์ไลฟ์จากแฟนเพจ เก้า MCOT มีสิทธิ์รับเสื้อลมหายใจเดียวกัน
คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญทั้งหมดสามท่านสองท่านแรกนั้นเป็นน้องหนูดีครับหมอบี
ครับน้องต้นหอมฮะ
นั่งอยู่ข้างๆหมอบิวนั่นเองกับน้องต้นหอมครับน่ารักมากๆเลยหนูดีกับต้นหอมจะมาบอกเราว่าการแปรงฟันในเด็กนั้นจะแปรงแบบไหนพ่อแม่จะเข้ามาช่วยอย่างไรวันนี้เรามีผู้รู้จากกองสำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขท่านเป็นทันตแพทย์เชี่ยวชาญคือทันตแพทย์หญิงนพวรรณโภชนุกูลครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วท่านมาเป็นครั้งที่สองครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดี
อาจารย์
คุณหมอ
ค่ะ
สวัสดี
โอครับขอบคุณ
อาจารย์ค่ะค่ะ
ครับ
มากๆมาเป็นครั้งที่สองแล้ว
สวัสดีค่ะอาจารย์วิว
ครับ
แต่ครั้งแรกที่หมอมานั้นคุณพ่อคุณแม่ชอบใจมากเลยแต่มันไม่
ค่ะ ค่ะยิ
อืม
สุดก็เลยต้องเชิญมาอีกรอบนึงอ่ะแล้วจะจะแปรงฟันให้เด็กอย่างไรลูกฉันอย่างไงจะจับท่าไหน
เออ ยินดีค่ะ
ใช่ฮะ
อย่างไร
ค่ะ
มีคำถามเยอะเลยหมอบิวแต่หนึ่งในคำถามนั้นอยากให้คุณหมอโอช่วยทบทวนอีกนิดนึงว่าการไม่ดูแลรักษาฟันตอนเป็นเด็กนั้นมันจะมีผลกระทบระยะยาวต่อลูกเราอย่างไง
ใช่ครับ อืม
ค่ะค่ะก็ยินดีมากเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมาในรายการนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเรื่องของฟันผุในเด็กเนี่ยไม่ได้เรื่องเล็กๆนะคะเพราะว่า
ครับ
ฟันน้ำนมเนี่ย
อืม
คืออยู่มาขึ้นมาในช่วงของที่เด็กกำลังมีการเจริญเติบโตค่ะ
ครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาเด็กปวดฟันในวัยเด็กเนี่ยจะส่งผลต่อพัฒนาการเด็กนอน
โอ้
อ๋อ
ไม่ได้
ครับ
อืม
นะคะมีผลกระทบต่อการเรียน
อืม
มีผลกระทบต่อการกิน
นะคะ การกินก็คือเรื่องการเจริญเติบโต
ใช่ไหม
นะคะแล้วก็
ครับ
เชื้อโรคฟันผุเนี่ยก็ส่งผลให้ฟันแท้ที่ขึ้นมามีโอกาสผุได้ง่าย
เห็นไหม
ขึ้นด้วย
อืม
ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยหมอบิว
ยังไม่รวมถึงสภาพยังไม่รวมถึงสภาพจิตใจด้วยนะอาจารย์
ถูกต้อง
ฟันหลอฟันจากไปก่อนวัยอันควรอย่างเงี้ย
โดนเพื่อนล้ออะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อาใช่
อืมนะ
ใช่ค่ะ
ครับเป็นปัญหามาก
ครับอืม
อะ พอมาถึงทีนี้ครับอาจารย์ เราก็จะรู้ว่าเด็กๆเนี่ยไม่ชอบแปรงฟัน
อืม
อืม
ทำไมทำไมเด็กถึงไม่ชอบแปรงฟันครับอาจารย์
นี่ข้างบ้านผมนะ มันร้องแรกแหกกระเชอไปถามพ่อแม่เป็นไรเนี่ยมันไม่แปรงฟัน
เออ
จับลูกแปรงฟันนะครับ
บ้านแตกเลยอ่ะเออฮะ
ใช่ ใช่ค่ะปัญหานี้เป็นปัญหาที่แบบเกือบหลายบ้านที่เจอเรื่องนี้นะคะคือ
ครับ
เราต้องนึกถึงตั้งแต่วันแรกค่ะคือเราต้อง approach หรือว่าให้กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นแล้วสร้างความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกค่ะหมอบิวเ
โอ้
ครับ
พราะว่าหนึ่งตอนช่วงฟันขึ้นนะคะเหงือกก็เริ่มแบบเหมือนกับยังบอบบางอยู่
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราทำด้วยความรุนแรงเนี่ยเด็กก็จะเจ็บพอเจ็บเนี่ยเด็กก็จะปฏิเสธทุกอย่าง
อ๋อ ง่าย ๆ คือฝังใจไม่ชอบ
ใช้ฝังใจดังนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นได้ดีนะคะโอ้โหเรื่องของการแปรงฟันก็จะไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่น่ากลัวเลยค่ะ
ครับ อา งั้นต้องให้อาจารย์ทวนแล้วว่า
ใช่ไหม
เราเริ่มควรที่จะแปรงเหงือกให้กับลูก หรือใช้ผ้าถูเบา ๆ เนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไรครับอาจารย์
อืม อือหือ
ค่ะก็คือฟันน้ำนมเนี่ยจะเริ่มขึ้นตอนอายุหกเดือนนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ดังนั้นเนี่ยก่อนหกเดือนเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มละให้เด็กคุ้นเคยกับการที่มีอะไรไปทำความสะอาดที่เหงือกและกระพุ้ง
อา
โอ
แก้มนะคะ
้
ครับ
สัก สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยก็ใช้ผ้าสะอาดสะอาดอะค่ะ
อือหือ
ครับ
นะคะแล้วก็ชุบน้ำหมาดๆไปเช็ดตามเหงือกกระพุ้งแก้มหลังจากที่เขาดื่มนมนะ
ครับ
แม้ว่า
อืม
คะให้เขา
ฟันยังไม่ขึ้นก็ตาม
ใช่ค่ะสร้างความ
ครับ
อืม
เคยชินก่อน
อืมอืม
นะคะแล้วก็พอฟันขึ้นนะคะก่อนที่เราจะเริ่มแปรงฟันเราต้องมีการ
อา
อ่าเล่านิทาน
อ๋อ
อ่าใช่ไหมคะเรามีตุ๊กตาเด็กที่ลูกๆชอบก็มาเริ่มสาธิตอ่านี่นะคะเดี๋ยวฟันจะขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมีการแปรงฟันอย่างนี้แล้วก็ทำกับน้องตุ๊กตาก่อนก็ได้นะ
ครับ
อืม
คะหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็อ่าแปรงให้ลูกดู
อ๋อ ครับ
อ่าสร้างให้เขารู้สึกว่าอ๋อเดี๋ยวเขาก็จะได้ทำแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัว
อือหือ
นึกออกใช่ไหมคะหรือว่าก่อนนอนก็อ่าเล่านิทานไปมีบทบาทสมมุติ
เออ นึกออกครับ ครับ
อ่ามีการ role model จากพ่อแม่
อืม
ครับ
อ่าแล้วเมื่อถึงวันแล้วนะคะเราจะใกล้ละแล้วก็ให้เด็กเนี่ยมีโอกาสในการเลือกแปรงสีฟัน
อืม
ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดเด็กวัยนั้นอาจจะเล็กเกินไปเราก็เลือกแปรงสีฟันที่มีสีสันนะคะ
ครับ
อ่าสดใสหรือว่าด้ามจับที่ถนัดมือแล้วก็อาจจะมีเสียงก็ได้นะคะมิวเคยเห็นแปรงที่
อือหือ
มีกุ๊งกิ๊ง
มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งใช่ค่ะ
ๆอยู่ข้างใน ครับ
อืม
ก็ให้เด็กอ่ะถือเอาไว้
เพิ่มความ <tsk> น่าสนใจในกิจกรรมของการแปรงฟันอา
น่าสนใจ ใช่ค่ะนะคะแล้วเมื่อเวลาแปรงจริงๆนะคะก็คือแปรงสีฟันของเด็กก็ให้เด็กถือไปคุณ
ครับ
ครับ
พ่อคุณแม่ก็มีของตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็จัดท่าทางให้เหมาะสม
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ที่มีของตัวเองนั้นคือแปรงฟันของพ่อแม่แปรงแปรงของพ่อ
ของของ
ของลูก
แม่เอง
แปรงของลูกหมายถึงว่า
เอาปองแปรงของลูก
อ่าเรากำลังจะแปรงฟันแล้วนะคะก็
ครับ
แสดงว่ามีสองแปรงแล้วตอนนี้
คือ ถูกต้องควรจะมี
เออ
อ๋อ
สองแปรงเราไม่ควรไปแย่งแปรงจากมือเด็กค่ะ
เหมือนที่อาจารย์เคยบอกว่า ให้ลูกแปรงเองก่อนแล้วพ่อแม่แปรงซ้ำเพื่อ
อ่า
ถูกต้องเดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่งหมอบิวเดี๋ยว
ความสะอาด ใช่ไหมครับเออ
ได
หมอโอเขาจะมีวิธีการสามระยะซึ่งน่า
้
ครับ
สนใจมากๆเลยแต่
ค่ะ
ผมจับคำพูดของคุณหมอได้อันหนึ่งก็คือว่าสร้างความประทับใจในครั้งแรก first impression ก่
<chuckles>
อ
อน
ใช
า
นะว่า
่
จะทำอย่างไรไม่ให้เขาเจ็บ จะทำอย่างไรให้เขาชอบ แต่สิ่งหนึ่งที่ชอบเมื่อกี้คือเล่านิทานเกี่ยว
ครับ
ค่ะ
กับเรื่องฟัน
ใช่
หนูน้อยหมวกแดงฟันเขาสวยมากเลย หนูดี หนูต้นหอมฟันสวย เล่าให้ฟังสนุกสนาน
ใช่ค่ะ
เป็นสิ่งล่อใจแล้วหลังจากนั้น
ครับ
ทำอะไรต่อ
ค่ะ ก็เล่าสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ อ่า ระหว่างเล่าเราก็อาจจะมีตุ๊กตาน้องลิงที่ชอบมา
อ่า
ที่นี่ไงคะเวลา
ซึ่งไม่ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็น อันนี้ต้องให้คุณผู้ชมดูว่าเป็นตุ๊กตาสาธิตซึ่งมีฟัน
อ่าเป็นตุ๊กตาสาธิตมีฟันไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องเป็นตุ๊กตาที่มีฟันแบบเห็นชัดหมดเลยก็ได้
ไม่ ไม่ต้องก็ได้ค่ะเป็นตุ๊กตาอะไรที่เขาชอบก็ได้นะคะ
ครับ
อา สักอาทิตย์หนึ่งก่อน เดี๋ยวเราจะเริ่ม เราก็เริ่มแบบให้ทั้งเล่านิทาน ทั้งสาธิตให้เด็กจับแปรง ขนแปรงเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
อืม
อ๋อสร้างความคุ้นเคย
อานะคะ อา สร้างความคุ้นเคย
จะได้ไม่กลัวนะครับ
ดูพ่อแม่แปรงฟันอาแล้วเดี๋ยวเราจะแปรงกันอย่างงี้นะคะ
ครับ
อืม
อา แล้วจากนั้นเราก็เลือกแปรงเสร็จจัดท่าทางค่ะ
อ่ะ อ๋อมี
ครับ
ท่าทางก็เป็นสิ่งสำคัญ
ท่าทางละ ครับเดี๋ยวเราจะสาธิตกันหมอบิว
ค่ะ
ครับผม
แต่ก่อนจะสาธิตอาจารย์หมอโอช่วยบอกต่อนิดนึงว่าเมื่อกี้หมอบิวถามมันมีสามระยะระยะไหนที่พ่อแม่จะต้องแปลงให้ระยะต่อมาเด็กจะต้องแปลงเองช่วยอธิบายนิดนึง
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ สาม ระยะจำง่ายๆนะคะ หนึ่ง ก็คือว่าช่วง อ่า ตั้งแต่ฟันขึ้นจนถึง สาม ปีค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือว่าพอ
ฟันขึ้นนี่คือหกเดือนถูก
หกเดือน
หกเดือน
ไหมฮะ
ค่ะ ก็คือหก
อา
เดือนถึง สาม ปี อ่า คุณพ่อคุณแม่ต้องแปรงฟันให้เด็กนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมือเขายังไม่แข็งแรงพอ
ครับ
นะคะ พอ สาม ปีถึง หก ปีค่ะ คุณพ่อคุณแม่บีบยาสีฟันให้นะคะ แล้วฝึกให้เด็กแปรงเอง
อืม
ค่ะ แต่คุณพ่อคุณแม่ต้องแปรงซ้ำ พอ หกปีขึ้นไปเนี่ย
ครับ
เด็กแปรงเองค่ะ คุณแม่ คุณพ่อคุณแม่แค่ตรวจทำความสะอาด
ยืนกำกับอย่างเดียว
อ๋อ
ยืนกำกับมาดูซิแปรงสะอาดหรือ
ครับ
อ่า
เปล่า
อา
เรากลับมาที่ศูนย์ถึงสาม
อา ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่พ่อแม่ต้องแปลงเองอาจารย์
ต้องแปรงให้เด็กใช่ไหมคะค่ะ
แปลงให้เด็กเองเนี่ยนะฮะคุณหมอช่วยอธิบายนิดนึงทำยังไง
ค่ะ ก็คือว่าในช่วงแบบ หก เดือนถึง สาม ปีนะคะ ก็เป็นช่วงเด็กกำลังมีการเจริญเติบโตใช่
ครับ
ครับ
ไหมคะ แต่ว่ากล้ามเนื้ออะไรเนี่ยยังไม่แข็งแรงพอที่จะจับแปรงแล้วก็แปรงฟันได้อย่างสะอาดนะคะ
ครับ
หนึ่ง ก็คือว่าเลือกยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ค่ะ
อืม
อืม
นะคะ สอง ก็คือว่าแปรงสีฟันเนี่ยก็เป็นแปรงที่ขนนิ่ม
ครับ
อืม
นะคะ ขนาดเหมาะกับอายุเขา ด้ามแปรงจับถนัดมือนะคะ
ครับ
อย่างที่หมอบอกว่าแปรงสีฟันเนี่ยสามารถที่จะให้เด็กเนี่ยถือเล่นของเขาไปเอง แต่แปรงที่สำคัญคือแปรงที่อยู่ในมือของพ่อแม่
พ่อแม่
อ๋อ
ค่ะนะคะ และสำคัญอีกอย่างนึงคือเรื่องของปริมาณยาสีฟันที่ใช้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าปริมาณยาสีฟันสำหรับเด็กวัยนี้เขายังควบคุมการกลืนไม่ได้
อาจจะแปรงไปแล้วก็กลืนเข้าไปด้วย
คือยังบ้วนน้ำ เออเดี๋ยวกลัวจะกลืนไปด้วย ดังนั้นเนี่ยแตะแค่ขนแปรงค่ะ
ตีดเดียว
ติ๊ดเดียวไม่ต้องบีบนะคะ คือเราจะใช้วิธีแตะ
ไม่เป็นก้อนเลยบางๆอยู่ที่แปรง
อืม
ใช่ค่ะสเมีย
ขนแปรงสีฟัน
ครับ
แบบบางๆเลยนะคะแล้วก็แปรงไปเช็ดไปค่ะ
อือฮึ โอเค
เพราะเด็กยังเล็กมาก
อืม
ยังไม่สามารถที่จะ
ไม่งั้นเขากลืนไปทั้งหมด
อ่าไม่งั้นเขากลืน
ครับ
ท่าทางของพ่อแม่ที่จะแปรงฟันให้ลูกนั้นเนี่ยพ่อแม่ต้องอยู่หน้าหรือหลัง
อ่า ท่านี้สำคัญมากนะคะอาจารย์
อ๋อ
อาจารย์ค่ะ ดีเลยค่ะ ก็คือว่าท่าที่ดีที่สุดคือคนที่แปรงนะคะ ต้องอยู่ข้างหลังเด็กค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ท่าเหมาะสำหรับเด็กเล็กคือท่านอน
อืม
นอนราบ
ครับ
เด็กเล็กนอนราบเหรอครับ
นอนราบค่ะคุณ
สาธิตเลยดีไหมครับอาจารย์
โอ
สาธิตเลยดีก้ว่า
อา
เริ่มสาธิตจะได้เห็น
เอาน้องหนูดี
ขออนุญาต
ภาพนะคะ
ทำงานหน่อยลูก
พาน้องหนูดีนะครับ
อา
อันนี้
อืม
หนูดีค่ะ
น้องหนูดี ผมมีลูกชายอีกคนหนึ่งครับ
อ่า น้องต้น
<chuckles>
น้องต้นหอม
หอม
ค่ะ นี่สวัสดีนะคะ อา หนูดีสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องต้นหอม โอ้ น่ารักมากเลย
<chuckles> ค่ะเป็น
ฮะ
ครับ
นี่นะคะ ก็คือว่าถ้าในเด็กที่ อ่า เล็กมากนะคะ เราก็สามารถที่จะให้นอนราบอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็
อืม
คนแปรงเนี่ยก็จะอยู่ที่ด้านศีรษะน้องนะคะ ทริค เทคนิคอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็คือว่าเวลาเราแปรงนะคะอาจารย์ปกติเนี่ยเราเองอะแปรงให้ตัวเอง เราใช้มือเดียวใช่ไหมคะแต่ถ้าพ่อแม่แปรงให้เด็กต้องใช้สองมือเลยค่ะ
ถูก
สองมือเลยเหรอครับ?
อ่าปือมือหนึ่งถือแปรงสีฟัน
อุ้ย
ครับ
มือหนึ่งต้องแหวกริมฝีปากและกระพุ้ง
อ๋อ
ก็คือใช้นิ้วปกติเลย
แก้ม ใช่ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเด็กจะเจ็บ
ครับ อ๋อ เหรอฮะต้องแหวก
อ่าและ
อืม
การแหวกเนี่ยจะทำให้เราเห็นฟันเด็กได้ง่ายนะคะอาจารย์
ด้วย
ครับ
ง่ายๆเลยค่ะ เราไม่ คำว่าแหวกขอโทษอาจจะดูรุนแรง แต่ว่า
ใช่ใช่
เราจริงๆเราแค่ดึงแบบไม่ใช่ดึงรั้งนะคะ แค่ยกขึ้น
สัมผัสนิดนึง
อ่า สัมผัสเบาๆนะคะ ให้เห็นฟันชัดเป็นไงคะ
อ๋อ
เห็นชัดขึ้นไหมคะหมอบิว
อืม
เห็นชัดขึ้นครับ
เห็นแล้ว
ค่ะแล้ว
ริมฝีปากไม่บัง
อ่า แล้วเวลาแปรงก็แปรงไปมา
กล้องโคสอ่าได้ อ๋อ แบบนี้
หน้าหลังอย่างนี้ไม่ต้องสะบัดปัดอะไรเลยนะคะ แปรงไปมา
ไม่ต้องปัดขึ้นปัดลงเหมือนผู้ใหญ่
ไม่ต้องเลยค่ะเพราะว่า
เป็นการถูซ้ายขวาใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ เพราะว่าแปรง
อ๋อ
อ่า ฟันในเด็กเนี่ยเขาจะแบนค่ะอาจารย์ไม่เหมือน
ครับ
อ๋อ
ผู้ใหญ่ ดังนั้นก็ไปมาตำแหน่งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ขยับค่ะอาจารย์
อ๋อ
อ่า ขยับนิ้วก็ต้องขยับนะคะ อ่า
ตามไป
เออ
เพื่อ
ด้วย
ทำให้เห็นฟันเด็กได้ง่ายขึ้นอ่
อ๋
ครับ
า
อ
ตำแหน่งละ คือเวลาสโตรกอะค่ะอาจารย์ประมาณสักสองซี่
ประมาณนั้นเอง
อ่า ไม่ต้องบืดๆๆนะคะ
เออ
ไม่ใช่
นิ่มนวล
ทีละ สอง แล้วก็กระเถิบ
ครับ
ๆ ๆ ไปเรื่อยๆครับ
ค่ะขยับขยับไปแล้วก็นิ่มนวลค่ะอาจารย์ อย่าให้เด็กเจ็บ และระหว่างนั้นนะคะอาจารย์ หนึ่ง เด็กอาจจะถือของเล่นที่ตัวเองชอบ
ครับ
อ่านะคะคุณแม่อาจจะร้องเพลงไปด้วย
ครับ
อา
อ่า เหมือนดึงดูดความสนใจ
ดึงดูดอ่า
หรืออาจจะคุย หนูจำได้ไหมคะวันนั้นที่เราเล่านิทานอะไรอย่างเงี้ย
ที่จะไปดู อ่าหนูน้อยเด็ก หนูน้อยหมวกแดงฟันเขาสวยมากเลย
อ่าคุย อ่า
สำหรับ
หนู
คุย
ผมยากจังเลยครับ
ต้องฟันสวย
<laughs> ยากจังเลย
<laughs> คุยเรื่องราวกันไปนะคะ หรือถ้า
ครับ
ให้เขาเพลิน
เกิดว่า มีคุณพ่ออยู่ด้วย คุณพ่อก็จะอยู่ด้านปลายเท้า
อยู่ด้านหน้าเออ
แล้วก็
อ้อ
คุยเล่นไปด้วยเป็นกิจกรรมครอบครัวโอ้โห
เป็นกิจกรรมครอบครัว ครับ
ดูแบบมีความสุขอบอุ่นไหมคะ หมอบิวเป็นไง อ่
โอ้
แล้วโดยรวมอะอาจารย์ใช้เวลาประมาณกี่นาทีในการแปรงฟันครับอาจารย์?
าเริ่มได้ คือ อ่า ตอนที่ฟันซี่แรกขึ้นเนี่ย ขึ้นแค่สองซี่ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยแป๊บเดียวเอง
ครับจึ๊กๆเออ
จืดๆแล้วก็เช็ดฟองออกจบ
ครับ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำ แต่ถ้าเกิดขึ้นครบ
ครับ
ยี่สิบ ซี่แล้วอะค่ะ ทั้งปากเนี่ยก็ใช้เวลาสักประมาณสัก สอง นาทีค่ะ
อ๋อสอง
อุ๊ยแค่นั้นเอง
นาทีเองโอ๊ยนิดเดียว
แค่นั้นเองค่ะอาจารย์
อืม
ผมนึกว่าจะนานกว่านั้น
คิดดู แปรง แปรงสะอาดอย่างน้อย สอง นาทีค่ะ
อาจารย์ถ้าแปรงไปแล้วเด็กเขากลืนยาสีฟันจะมีผลอะไรต่อ
ครับ
อืม
สุขภาพเขาไหม
ค่ะ เรื่องของยาสีฟันนะคะ ขอแบบแนะนำเลยนะคะ รสชาติอาจจะดีเด็กอาจจะชอบแต่ไม่ควรกลืนนะคะ
อืม
ครับ
ยาสีฟันเนี่ยเป็นยาที่ใช้ภายนอกนะคะ เพราะว่าในส่วนประกอบของยาสีฟันก็จะมีเรื่องของสารต่างๆนะคะ ที่ไม่ควรจะกินเข้าไปและสิ่งสำคัญคือเรื่องของฟลูออไรด์ที่เป็นสารป้องกันฟันผุ แต่ว่าในยาสีฟันเนี่ยปริมาณเนี่ยเขาเอาไว้สำหรับใช้ภายนอก
ครับ
ไม่ได้ใช้สำหรับกินนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเรากลืนยาสีฟันไปมันอาจจะมีการตกค้างของแร่ธาตุนี้
เออ ครับ
แล้วทำให้ฟัน
อืม
ที่กำลังสร้างขึ้นอยู่อะค่ะ
ครับ
ครับ
มีผิวที่ตกกระอะค่ะ
แม้ว่าบางยี่ห้อจะเคลมว่า มันกลืนเข้าไปได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่กลืนเลยจะดีที่สุดใช่ไหมครับ?
จะดีที่สุดใช่ค่ะ เพราะว่าเอ่อเราก็ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ให้มันเหมาะนะคะ
ครับ อืม
อะไรที่เขาบอกว่าเป็นการใช้ภายนอก ก็ควรจะใช้ภายนอก
อาครับ
นะคะ ดังนั้นถ้าเราแบบเดี๋ยวเด็กจะงงอ้าวทำไมตอนนั้นยาสีฟันตอนเด็กยังกลืนได้ทำไมตอนผู้ใหญ่กลืนไม่ได้อะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
ดังนั้นควรจะฝึกให้เป็นนิสัยตั้งแต่แรกค่ะ
ตอนช่วงระหว่างสามเดือนถึงเอ้ยสามปีถึงหกปีเนี่ยเด็ก
อืม
ค่ะ
แปรงฟันเองแล้วผู้ปกครองเข้าไปตรวจสอบว่าถูกสะอาดหรือไม่สะอาดเนี่ยจะตรวจสอบแบบไหนฮะ
ค่ะ อา
ครับ
เวลาถ้าถ้าสามปีถึงหกปีเนี้ยผู้ปกครองจะแปรงซ้ำใช่ไหมคะอาจารย์แต่ระหว่างแปรงซ้ำเนี่ยผู้ปกครองก็จะช่วยดู
ฮะ
ถ้าเกิดไม่สะอาดเนี่ยจะเห็นเป็นคราบสีเหลือง
อ๋อ
อา
อาหรือผู้ปกครองอาจจะใช้เล็บขอโทษนะคะ
อา
คือยังไงเราอยู่กันที่บ้านก็น่าจะสะอาดลองขูด
ลองขูดดูใช่ไหมครับ?
อ๋อถ้ามีขี้ฟันติดมา
ดู ก็จะติดมาก็แปรงซ้ำตำแหน่งนั้น
อ
อ๋อ
หรือ
า
เพราะของ
ไม่บางคนเขาก็จะใช้หลอดอะค่ะ เป็นหลอดดูดน้ำเนี่ยนะคะตัด
ครับ
อืมๆ
เฉียงแล้วก็มนปลายนิดหน่อย แล้วก็ลองขูด
สะกิด
สะกิดสะกิดดูก็ได้นะคะ
ครับ
ครับ
เพื่อดูความสะอาดอีกรอบแล้วก็เราก็แปรงซ้ำค่ะ
ดีเลยตอนนี้แปรงแปรงของเด็กกับแปรงผู้ใหญ่เนี่ยมันมีความต่างกันไหมฮะ
ครับ
อ๋อ ก็จริงๆเนี่ยจะต่างกันเรื่องของขนาดหัวแปรงค่ะ
โอเค
ครับ
เพราะว่าช่องปากเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยก็จะขนาดต่างกันนะ
อืมๆ
อืม
คะแต่ว่าในทางการค้าหรือว่าเรื่องมาตรฐานเรื่องของแปรงสีฟันเนี่ยเขาก็จะระบุตามอายุอยู่แล้ว
อืม
นะคะ ดังนั้นเวลาเลือกแปรงสีฟันนะคะก็คือหนึ่งก็คือเลือกให้เหมาะกับอายุ
ครับ
สองก็คือว่าเลือกใช้แปรงขนนิ่ม
ครับ
นะคะด้ามจับถนัดมือ
อาจารย์จะย้ำเสมอว่าขนต้องนิ่มนะครับ ไม่งั้น
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวเกิดการบาดเจ็บกับเหงือกและฟันของน้อง
ถูกต้อง
ใช่
ได้
ครับครับครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะดีมากๆเลย
สุดท้ายครับอาจารย์ผมขอถามอีกหนึ่งคำถามว่า
ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่เป็นจุดที่สำคัญมากว่าจะต้องพาน้องไปหาหมอฟันแล้ว
เออ
อ๋อค่ะ
ครับ
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ?
คืออย่างนี้ค่ะเรื่องของพาน้องมาหาหมอฟันเนี่ยอยากจะแนะนำอย่างนี้เลยนะคะเมื่อฟันซี่แรกขึ้นค่ะเราควรจะพาเด็กเนี่ยไปพบทันตแพทย์เลย
แต่ว่าฟันสุขภาพดีนะครับ ถ้าอย่างงั้น
ใช่ค่ะไม่ต้องรอมีอาการนะคะเพราะว่าการไปพบทันตแพทย์เนี่ยเราไม่ได้ไปรักษาค่ะแต่เราไปรับการแนะนำ
ครับ
โอ้ใช่
ตรวจและประเมินนะคะเ
อ๋อ โอเค
ใช่
พราะว่าเมื่อพาไปตอนมีอาการแล้วเนี่ย
ครับ
อืมๆ
ตอนนั้นเด็กเนี่ยก็จะทัศนคติไม่ดีอาเพราะต้องแบบมีการทำอะไรที่ทำให้เกิดความเจ็บปวด
อาจริงๆ ครับ
อย่างที่บอก first impression สำคัญ
อ๋อ
ถูกต้อง
ที่สุด
ใช่เลย สำคัญมาก
นะคะก็ขอให้เป็นทุกหกเดือนค่ะ
ครับ
ฟันซี่แรกขึ้นและหลังจากนั้นทุกหกเดือน
อืม
ปีละอย่างน้อยสองครั้งเองนะคะ
แค่ สอง
ใช่
ก็ไปพบ
ครั้งนะครับ
แค่นั้นเอง
ทันตแพทย์
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับอาจารย์หมอนพวรรณมาทีไรสนุกทุกทีเลยติดอก
นะคะ <chuckles>
ครับ
ติดใจอย่าลืมนะครับว่าการดูแลฟันในช่วงระหว่างเป็นเด็กนั้น นอกจากจะเสริมสร้างวินัยให้กับเด็กแล้ว แต่ยังเสริมสร้างสุขภาพในช่องปากให้กับลูกเราลูกของเราด้วย
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณแพทย์หญิงนพวรรณโภชนุกุลเป็นอย่างสูงเลยครับขอบคุณคุณหมอมากนะคร
ค่ะ ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณ
ับ
คะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าการดูแลฟันของน้องๆตั้งแต่ช่วงเด็กเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เป็นการสร้างสุขลักษณะที่ดีนะฮะ
อืม
ก็ช่วงนี้เราไปราวอัพจับเทรนด์สุขภาพกันก่อนนะครับ
นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกล่าวว่าโรคเบาหวานเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่สำคัญก่อให้เกิดปัญหาทางสาธารณสุขทั่วโลกสำหรับประเทศไทยพบว่าอัตราผู้ป่วยด้วยโรคเบาหวานรายใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆโดยจะพบมากในกลุ่มผู้สูงอายุโรคเบาหวานเกิดจากความบกพร่องของตับอ่อนและฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูงตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยเน้นใช้พืชผักสมุนไพรพื้นบ้านที่มีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดมาปรุงเป็นอาหารคือมะระขี้นกเนื่องจากในมะระขี้นกมีสารซาแรนตินสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดนอกจากมะระขี้นกแล้วยังมีพืชสมุนไพรพื้นบ้านชนิดอื่นที่มีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดได้เช่นกันทั้งผักเชียงดากระเพราชะพลูตำลึงส่วนศาสตร์การแพทย์แผนจีนจะมุ่งเน้นการปรับสมดุลของร่างกายและสามารถสร้างอินซูลินได้มากขึ้นโดยอาจรักษาด้วยยาสมุนไพรจีนการฝังเข็มการนวดแบบจีนสำหรับสูตรอาหารแนะนำให้ใช้ถั่วเขียวและถั่วแดงต้มเป็นซุปดื่มและควรออกกำลังกายเป็นประจำอย่างเหมาะสมอย่างเช่นเดินเร็วไทเก๊กว่ายน้ำเป็นต้นครับ
คุณผู้ชมครับ หลายโรงเรียนนั้นได้เปิดเรียน onsite มาตั้งแต่วันที่
ครับ
หนึ่ง พฤศจิกายนแล้วครับหมอบิว
ใช่ครับ
แล้วเราก็ได้แนวทางในการป้องกันมีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า และวันนี้ก็เปิดตามอีกหลายโรงเลยครับหมอบิวดูสิครับว่าเราจะเอาแนวทางนั้นมาป้องกันอย่างไรครับ
ใช่ฮะ ครับผมทางด้านของกรุงเทพมหานครนะครับก็มีการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาในสังกัดกรุงเทพมหานครจำนวน หนึ่งร้อยเก้า โรงเรียนในวันนี้นะครับสิบห้า
อืม
พฤศจิกายนเตรียมมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนคุณครูบุคลากรทางการศึกษาครับการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอาคารสถานที่ดูแลความสะอาดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในโรงเรียนครับรวมไปถึงเนี่ยยังมีการเตรียมความพร้อมในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในเด็กนักเรียนในสังกัดทุกคนก่อนเปิดภาคเรียนด้วย
ครับกรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชมครับโดยสำนักการศึกษาได้รับการสนับสนุนชุดตรวจ เอ ที เค สำหรับนักเรียนในสังกัดจำนวนเยอะมากเลยหมอบิว
ครับ
สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดชุด
อืม
ตามโครงการโรงเรียนกรุงเทพมหานครเปิดเทอมปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า จากกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานครครับ
ทางด้านสำนักการศึกษานะครับก็ได้รับชุดตรวจ เอ ที เค เนี่ยสำหรับนักเรียนในสังกัดกทมแล้วเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นการแจกจ่ายให้สำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขตในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนแล้วก็วันนี้ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ วันเปิดภาคเรียน โรงเรียนทั้ง หนึ่งร้อยเก้า แห่งก็ได้นัดหมายนักเรียนมานะฮะทำการสวอปตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าเรียน ทั้งนักเรียนด้วยคุณครู แล้วก็บุคลากรทางการศึกษาทุกๆคนด้วยนะครับ
ครับแล้วไม่ใช่ว่าจะตรวจแล้วตรวจเลยนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้กรุงเทพมหานครจะยังมีการสุ่มตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ
ครับ
เอ ที เค ในนักเรียนเป็นระยะตามมาตรการและประกาศของกระทรวงสาธารณสุขโดยเน้นเด็กนักเรียนที่มีความเสี่ยงก่อนเช่นเด็กพิเศษมีโรคประจำตัวเป็นต้นครับหมอบิว
ครับ อ่า
และขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูและบุคลากรทั้งหลายที่กำลังทำงานนี้อยู่นะครับหมอบิวเคยเป็นเส้นเลือดขอดปะ
ครับ เส้นเลือดขอดยังไม่เคยเป็นครับอาจารย์
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมอบิวจะเป็นไหม
ยังไม่เป็นอาจารย์ พรุ่งนี้เราจะมาคุยเรื่องเส้นเลือดขอดนะครับ บางคนคิดว่าเส้นเลือดขอดเป็นแค่เรื่องของความสวยงาม แต่จริงๆมันมีโรคที่มีอันตรายมากกว่านั้น
ใช่
ติดตามได้ใน Healthy Day รันเวย์สุขภาพพรุ่งนี้บ่ายสองโมงนะครับ ทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ นะครับ ขอบคุณต้นไม้สวยๆนะครับ เหมือนเดิมจากสวนนงนุชพัทยาครับ
และวันนี้เรามาดูกันครับเมนูสุภาพดีเป็นอะไรไปทำกินกันตอนเย็นนี้เลยเราสองคนลาไปก่อนครับพบกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ